ฮัลโหล กินจุ่มแบบง่ายๆสไตล์กิ่งนะคะ ไม่ต้อง ตั้งเตาให้ยุ่งยาก เป็นคนกินง่ายอยู่ง่ายเนาะแต่ว่าขาดเผ็ดไม่ได้แค่นั้นเอง พระเอกของเรา เอ้ยนางเอกดีกว่า นางเอกของเรานะคือสามชั้น ใครชอบมั้ง สามชั้นยั่วๆ <laughs> แม่มึงเอ้ย เป็นความชอบอะเนาะ เรากินอะไรเราชอบกินมันก็จะอร่อยหมดแหละ กระเพาะอาหารทำงานดี ไม่ต้องห่วง เผ็ด อ้ายสะใจ <laughs> ร้องเพลงในครัวเขาว่าจะมีผัวแก่ให้มันจริงเธอแม่โอ้ยน่า ไม่เกี่ยวหรอกค่ะร้องเพลงในครัวจะมีผัวแก่หรือเปล่านะคะโบราณว่าไว้ร้องเพลงในครัวจะมีผัวแก่ จริงก็ชอบคนแก่นะ <laughs> แต่เปลี่ยนละไม่ชอบละเลิกชอบละแก่บางครั้งก็งี่เง่า อันนี้คือท่านั่งกินประจำตัวไม่ได้ลอกเลียนแบบใครนะ นี่คือท่านั่งกินประจำตัว ทำไมต้องเหมือนคนอื่นด้วยล่ะ ทำไมต้องทำตามคนอื่นด้วยเนาะ เป็นตัวของตัวเองนะคะ ใครเอาสามชั้นของฉันไป ใครเอาสามชั้นไป อยู่ในท้องกูนี่หว่า โลกสวยเปลี่ยนช่องเลยนะคะเพราะว่าเป็นคนไม่โลกไม่สวยเนาะ คือมันเผ็ดอะค่ะมันต้องซีดนะมันเผ็ดแล้วมันต้องซีดนะไม่งั้นมันจะไม่อร่อย ถูกไหม โอเค แม่มึง <laughs> อร่อยว่ะเว้ยแม่มึง กินข้าวกันหรือยังคะ ไม่กินดีกว่าข้าวกินจุ่มดีกว่าจุ่มทำเองนะคะจุ่มทำเองไม่ต้องยุ่งยาก กินได้เลย ไม่ต้องไปตั้งเตาให้เสียเวลา <laughs> ลวกเสร็จแล้วกินได้เลยนะคะ ว้าว ของโปรด ชอบมาก สามชั้น พยายามจะหลบจะเลี่ยงก็ยังเลี่ยงไม่ได้สักที ถ้ามันอร่อยอ่ะ มันอร่อยอ่ะเข้าใจไหม เห็ดเข็มทองก็อร่อย น้ำจิ้มที่ใส่พริกมาแบบเต็มๆเลยนะคะเผ็ด ถ้าไม่เผ็ดไม่กิน ค้นพบอีกอย่างหนึ่งที่ชอบกินเขาเรียกอะไรอ่ะหมึกอะไรอ่ะแบบเนี้ย ก็อร่อยดีนะ อร่อยดีอ่ะเนี่ยอะไรอ่ะแบบเนี้ยหมึกอะไรอ่ะ โอเคเลย ไม่ต้องตั้งต่อให้ยุ่งยากนะคะ ต้มเสร็จลวกเสร็จกินได้เลยค่ะ กินได้บ่อยๆด้วยเนาะ มีวุ้นเส้นด้วยนะ วุ้นเส้นกับ เห็ดเข็มทอง ไข่ จะต้องไปร้านจุ่มให้ยุ่งยากนะคะ ซื้อมา100 บาท1 โล ลวกกินได้เลย มีหมึกด้วยหมึกอะไรเนี่ย ช่วงนี้เป็นช่วงโควิด ร้านอาหารปิดหมด ร้านจุ่มก็ปิด ทำเองง่ายๆ ซื้อน้ำจิ้มสำเร็จมา แนะนำน้ำจิ้มโลตัสนะคะ ยี่ห้อโลตัสนะ แต่อันนี้ไม่ใช่นะ อันนี้น้ำจิ้มแชมป์ ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ น้ำจิ้มโลตัสอร่อยมาก อ้าว ใครชอบสามชั้นมา ใครชอบสามชั้นมา เข้ามา เข้ามา เข้ามาแล้วพี่น้อง จิมดละเด้อ จิมดละเด้อพี่น้อง สามชั้นจ้ะ สามชั้น ฟินมาก สามชั้นจ้ะพี่น้อง คือเป็นคนกินเผ็ดอะ เผ็ดมาก เป็นคนกินรสจัดมาก กินจุ่มร้านไหนไม่มีพริกกระเทียมให้ไม่กิน สุดยอด แม่มึง